สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดต ตัวละครจปนแปลว่าอะไรนะครับ กับกิจกรรมพรรคชิงเสวียนยังไม่จบครับ ดำเนินมาจนถึงวันท้ายๆแล้วครับตอนนี้ นะครับ ก็ได้เซียนกวางน้อยมาครับ ปกติผู้ละศูนย์เนี่ย อัพแล้วมันจะเพิ่มประมาณหมื่นสองหมื่นเนาะอันนี้เพิ่มสี่หมื่นเลยครับ เพราะว่า status ต้นเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เปิดเซต สองชิ้นได้อีกห้าหมื่นเนาะได้ เอช พี มา เมื่อกี้มองไม่ทันครับ อันนี้ status เนาะก่อนอัพบวกคีไป นะครับ ผีผาหยกเนาะ รอบที่แล้วเรา เปิด รับกันไปนะครับ รอบนี้ก็ มาเปิดเซตสามชิ้นครับ ได้มีหกหมื่นนิดๆนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะนะ ก็เป็นครั้งแรก ของผมด้วยนะครับ ที่เปิดสามชิ้นเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนท่านประธานก็ไม่ได้มีถึงสามชิ้นนะครับ อันนี้ก็ได้ สมุดภาพ สี เหลืองมาก็ ถือว่าดีครับสีเหลือง ถือถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็อัพกันให้ดูเนาะ สร้อยต่างหูเอ้ย ไม่ใช่ดิยันกับสร้อยครับ ถ้า อัพ เป็นเซตเดียวกันนะทั้งสองชิ้นนะมันก็จะได้ status คู่ เนาะมันก็จะได้ เยอะนะครับ บวกพลังเยอะ อันนี้ผมก็เอายันครับ เอายัน เพราะว่ายันสิบเอ็ดแล้ว นะครับ บวกมาอีกเจ็ดหมื่นครับ วันนี้ก็ได้ไอเทมกันมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาที่ฝังหยานครับ อันนี้เป็นของสัตว์ขี่นะครับ ก็ฝังไปครับ มีให้ฝังก็ฝังไปครับ บวกไม่เยอะครับ บวกหลักพันนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะบวกประมาณหมื่น นะครับ ไม่เยอะครับ บวกค่อนข้างน้อย นะครับ ถ้าใส่อัดตัวเข้าไปแล้วมันสามารถอัพขั้นได้ นะครับ ก็ ยัดกันไปก่อนครับ ยัดพยายามยัดให้ ครบไปก่อนเนาะ ก็บวกหลักร้อยครับ ไม่ดีอะไรนะครับ อันนี้ก็ ฝัง ผลึกนะครับ สมุดภาพแดงครับ แดงนี่ก็จะบวกเยอะหน่อย เกือบเกือบแสน นะครับ สี สีเหลืองก็จะบวกประมาณสี่ห้าหมื่น นะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ จะอยู่ประมาณนี้ สีชมพูก็เหมือนได้ ของชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะ บวกแสนกว่าๆมันก็จะบวกตาม status นะครับ ยิ่ง status เราเยอะ นะครับ มันก็ จะบวกเปอร์เซ็นต์เยอะเนาะ เพราะว่า สมุดภาพมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ฉะนั้นคนที่มีลิขิตอะ แน่นๆอะ อัพอะไรพวกเนี้ยจะแบบ ขึ้นกระฉูด สมุดภาพชมพูที่กดไปรอบที่แล้วก็ได้มา ใบละ แสนแปดนะครับ อันนี้ก็ที่กด ไว้นะครับ สมุดภาพ สมุดภาพนี่ถือว่า โอเคครับ ไม่ไม่เสียดายเนาะ เป็นหนึ่งหมื่นตำลึงที่คุ้ม ถ้าเล่นกิจสมุดภาพเนี่ย กาชาเนี่ยคุ้มครับ หนึ่งหมื่นของกาชาเนี่ย กับสามหมื่นห้าที่ผมกดไปกิจขุดนะนะ กิจขุดกดมาได้ชมพูสองใบ นะครับ ก็แสนแปดสองครั้ง บวกกับผีผาอีกแสนแปด ก็เท่ากับ ได้สามใบ เท่ากับได้ของสามชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็ได้ลิขิตเลือกเองมาอีกแสนหนึ่ง นะครับ สามหมื่นห้าเนี่ยบวกของใหญ่เนี่ย ประมาณสี่ครั้งเนาะก็คือ สมุดชมพูสอง นะครับ แล้วก็ผีผาหนึ่งแล้วก็ลิขิตพิเศษนะครับเป็นสี่ชิ้นแล้วก็ สมุดภาพแดงสมุดภาพเหลือง นะครับแล้วก็พวกสร้อย เอาจริงๆอ่ะเสียไป สามหมื่นเนาะของใหญ่ประมาณสี่ชิ้น กับกาชา เสียหมื่นเดียวได้ของใหญ่สี่ชิ้นเหมือนกันก็คือสมุดภาพสี่ใบ โดยประมาณนะ คุ้มกว่าเยอะ แต่ว่าก็อย่างว่าครับ ในกิจขุดอ่ะมันก็จะมีไอเทมแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเป็นกระยิบกระยับอ่ะ ซะเยอะนะครับ เมื่อกี้ก็ส่งไปได้พูดอสูรมาอีกตัวหนึ่งเนาะ ของกิจกรรมรอบนี้นะครับ อันนี้ก็แจกอังเปาครับ ตอนที่แจกนี่ก็เป็น วันตรุษจีนพอดีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นสิ้นเดือนพอดีครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาที นะครับ เป็นหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เดือนนี้วิดีโอนี้นะครับ คลิปก็ on air ประมาณกลางเดือนกุมภาก็ประมาณสองสัปดาห์อย่างที่ผมบอกกันเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกุมภาพันธ์เนาะพอดี นะครับ ก็จะได้ทั้ง ที่เป็นของทีมสามสามแล้วก็ ประลองหนึ่งหนึ่งนะครับ ได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวลองดูกันนะ กิจสามสามรอบนี้ยับครับ แพ้ยับ เพราะว่ามีอยู่สองคนเนาะ เพื่อนที่เลิกเล่นไปก็ ลงกันสองคนนะครับ แล้วคนอื่นก็ติด มีทีมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลำบากนิดนึง เนาะ หงเทพเก้าชั้นฟ้า นะครับ บี พี สองพันสิบหก นะครับ กดไปแล้ว สำหรับโซนผมนะ โซนอื่นๆก็คิดว่าคงจะกดกันไปแล้วล่ะ นะครับสำหรับ คนที่มี ทุนทรัพย์แล้วก็อยากจะได้หงเก้าชั้นฟ้านะ ผมก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าใช้ใช้ตำลึงแบบคุ้มบ้างแบบ สัวๆบ้างนะครับ อันนี้ก็อะไรที่ผมผมก็จะแนะนำเนาะอะไรที่คุ้มอะไรที่ไม่คุ้มนะครับ ช่วงต้นไอ้กล่องเลือก หินเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นห้าสีไปก่อนนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยยังต้องใช้เวลา เล่นไปอีกสักพักนะครับ อันนี้ก็ผมพยายามที่จะทำของชมพูอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะเอาเป็นชุด นะครับ เป็นชุดชมพู ไปชุดชุดสายรุ้งเลยนะครับ ก็เรียกว่า ชุดเทพมายาเนาะ ก็ชุดเทพมายา จะต้องใช้ เสื้อชมพูนะครับ แล้วก็เสื้อมายาที่เป็นสีเหลือง นะครับ ในการที่จะอัพ ของมายาหรือของสีเหลืองเห็นที่ผมใส่รองเท้าไหม เวลาคุณจะตีคุณก็ต้องมี หินผลึกสีเหลืองก่อนถูกต้องไหมครับ แต่ทีเนี้ย เพื่อนๆอ่ะ คือมันจะแปลกกว่าชาวบ้านเนาะ เวลาเวลาจะตีไอตัวชุดมายา ไม่ว่าจะเป็นขั้นอะไรก็แล้วแต่นะ ผมได้อะไรมาเนี่ย สุ่มได้ เทียนมังกรปิดฟ้ามาครับ อีกหนึ่งชิ้น ไปอีกแสนแปด นะครับ ก็ที่พูดค้างไว้เนาะ ชุดมายาเนี่ย เวลาจะตีเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำเสื้อ ทำรองเท้า ทำกางเกง ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ของที่คุณจะต้องใส่ไปอ่ะ จะต้องเป็นของชิ้นนั้นๆ เช่น คุณจะตีหมวก คุณก็ต้องเอาหมวกสามดาว สามชิ้นไปตีเป็นมายา ถ้าเพื่อน ติด การตีบวก ไอ้ปิดฟ้าชมพูเดิมๆมันก็คือ ขอให้สามดาวเพศตรงกับเรา นะครับ ก็คือจะอัพได้เลยใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครับ สำหรับมายา มายาคือจะตีส่วนไหนอะ เสื้อก็ต้องสามดาวสามชิ้น ถ้าจะไปตีไหล่ก็ต้องไหล่สามดาวสามชิ้น ถ้าจะไปตีรองเท้าก็ต้องตรงรองเท้าสามดาวสามชิ้น ไม่งั้นมันจะไม่สามารถยัดของเข้าไปตีได้ อันนี้แนะนำสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยทำชุดมายาเนาะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับผมก็ได้สิงปีมานะครับ บวก สองหมื่นสามพัน status เริ่มต้นมันเยอะนะครับ มันก็จะบวกเริ่มต้นเยอะนิดนึง นะครับ ก็อันนี้ก็ของที่มัน สามารถอัพได้อะไรที่มีไม่ครบชิ้นมันก็อัพไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นตอนเที่ยงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็รับของกันอีกแล้ว โอเคครับ ผมซื้อแพ็กเกจศูนย์ เรียกศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ สัวๆกันไป นะครับ ก็ บอสบุกนะครับ บอสบุกก็อย่าลืมลงกันด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าสู่วัน สองวันสุดท้ายแล้วนะครับ สะสมรายวันมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เนาะ สะสมรายวันเนี่ยมันจะมี เป็นสองขยักเนาะ ขยักแรกก็คือสี่วัน ขยักหลังก็คืออย่างละวัน อ่ะก็เนี่ยครับวันที่ห้านะ รับหนังสือเศษที่จะไปแลกในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตเนาะ ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนการแล้วนะครับสำหรับตั๋ว ที่จะไปแลกสินค้านะครับ อันนี้ก็อัปเดตกระยิบกระยับครับ ที่ ดูเพื่อนๆไปเนาะ ของในคลังก็ประมาณนี้นะครับ ไม้เท้าช่วยก็สะสมไว้รอบหน้าครับ ถ้ากิจกรรมพรรคชิงสังเวียนวนมาอีกเนี่ยก็จะได้ประหยัด ประหยัดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า เข้าใจว่าทุกครั้งที่ชิงสังเวียนมาเนี่ย อุทิศเนี่ยมันก็จะถึง หกพัน เนี่ย หกพัน ก็จะได้ ไอ้ที่ผมบอกอะเนาะ อ่าครับ ตอนนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตก็ แลกราชาหมูป่ามาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่ น่ารักนะครับ บวกเอ่อ หลบหลีกนะครับ เป็น เป็น passive เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หลบหลีก อีว่านะครับ ราชาหมูป่าครับ ในเซิร์ฟเวอร์ก็มีชัย นะครับ หรือซุนหลิงก็ขี่หมูป่านะครับ ก็จะเป็นแก๊งหมูป่ากันช่วงนี้ แหวนโชว์ครับ หลายๆคนเนี่ยก็ จะกดเป็นไซบีเรียนก่อนเนาะ เพราะว่าไซบีเรียนเนี่ย มันบวก เอ ที เค เนาะ แก๊งหมูครับ แก๊งหมูป่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดู กิจกรรมการตีบอส elite นะครับ ชั้นสี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ บี พี สองพันสิบหก นะครับ กับซุนหลิงนะครับ เจ็ดศูนย์ห้า ของเรา ก็เข้ามาตีบอสนะครับ elite เวลสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อยู่ซานไห่ชั้นสี่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยชั้นสี่เนี่ย สำหรับผมนะ เกลือ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ่ะ ผมมองว่า drop เศษ drop เศษหินปิดฟ้าค่อนข้างดีนะ อันนี้เป็น ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ซึ่ง จากการจับสถิติแล้วก็คำบ่น ของเพื่อนๆในเซิร์ฟนะครับ ว่า เข้าใจว่าคนที่ตีซานไห่ชั้นหนึ่งเนี่ย กับชั้นสามเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ drop เศษปิดฟ้านะ อย่างน้อยเนี่ยตีเนี่ยรอบหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันได้สิทธิ์ห้าครั้งเนาะ การตีห้าครั้งเนี่ย มันก็ควรที่จะต้องได้ สักเศษสองหรือสามเศษ แต่บางวันเนี่ยผมตี ซานไห่ชั้นสี่เนี่ย แทบจะไม่ drop เศษหินปิดเลย เนาะแล้วก็จะมาเป็นบางวันก็จะได้สองสามชิ้น นะครับ บางวันก็ไม่ได้เลย นะครับ damage ผมก็ไล่ๆอยู่กับ บี พี นะครับ ณ ตอนที่อัดวิดีโอนะครับ ตอนนี้นี่ไม่ต้องไม่ต้องสืบแล้ว ไม่ทันแล้ว บี พี สองพันสิบหก เนี่ยก็ เปลี่ยนจากอาชีพธนูมาเป็นมีดมีดคู่แล้ว นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คนตึงๆเนี่ย ที่เล่นมีดคู่ ก็มีมี มี บี พี สองพันสิบหก นะครับ มีโครนอส มีอพอลโลนะที่เห็นกันเล่นมีดคู่ นะครับ คนที่ยืนทวน ก็จะเป็นคลาสเก้าสิบเก้ากับ ซี เอ็น มด นะครับ C ซี เอ็น วี มด นะครับณตอนนี้นะทวน ก็จะมีมดที่ยืนเป็นอันดับหนึ่งนะครับของอาชีพทวนของเรานะครับ เอฟ ซี อาจจะถามว่าทำไมจปนไม่เล่นทวน ก็อย่างที่บอกครับว่าทวนกับผมเนี่ย คือทวนเนี่ยก็จะเห็นว่าในในวิดีโอเก่าๆผมเนี่ยก็จะเป็นทวนเป็นหลักนะครับเนาะจะเล่นจริงๆอะผมเมนหลักก็คือทวนเนาะอย่างที่บอกครับ ทวนเนี่ยผมจัดให้เป็นตัวที่ลูกรักแล้วกันเนาะอ่าแต่รอบนี้ไม่ได้เล่นนะครับอาจจะเข้าไปเล่นทวนอีกก็ได้นะครับรอติดตามนะครับ อย่างที่บอกครับว่าต่อให้ข้อจำกัดของอาชีพเนี่ยมันจะเหลื่อมล้ำกันนะนะแต่สำหรับผมเองเนี่ยถ้าอยากเล่นเนี่ยไม่มีคำว่าเหลื่อมล้ำเนาะตอนนี้ผมพยายามที่จะเล่นในหลายๆตัวนะหลายๆตัวที่จินตนาการไว้เนี่ยว่าจะเจอปัญหาอย่างไงในการเล่นเนาะอย่างเล่นเมดนะครับตัวเวทเวทพระนะครับไปเล่นกระบี่นะครับเล่นทวนเล่นมีดเล่นดาบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยปัญหาต่างๆเนี่ยก็ผมก็เห็นภาพหมดแล้วนะครับก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ว่าควรจะเล่นอะไรนะครับก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะถ้าไม่ได้มีปัญหากันจริงๆนะครับเข้าบอส elite ไม่ว่าจะชั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเกมนะซึ่งเกมไม่ไม่ได้บังคับนะครับแต่เป็นธรรมเนียมก็คือมันจะ drop ให้สามคนแรกที่ทำ damage สูงสุดนะครับซึ่งเกมนี้มันออกแบบมาให้แย่งกันแหละครับแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ได้มีปัญหากันนะธรรมเนียมปฏิบัติก็คือตัวละสามคนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนไม่ว่าจะ damage มากหรือน้อยนะครับก็ต้องหลบให้เขานะครับอันนี้ก็มาอยู่ในกิจกรรมที่เปิดซิงเลยแล้วกันนะครับสำหรับผมเองเนาะก็คือกิจกรรมปาหิมะนะครับอันนี้ก็ไปลองเล่นมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็ขอจัดแบบเต็มเต็มแมตช์เนาะให้เพื่อนๆดูซึ่งผมจะบอกว่ามันเล่นยังไงซึ่งในวิดีโอที่ผมเล่นเนี่ยผมยังเล่นไม่เป็นด้วยนะครับเล่นมา สองสาม วันยังจับทางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันว่า กิจกรรมปาหิมะที่ ปีหนึ่งเนี่ยมีสักกี่ครั้งไม่รู้ เนาะนานๆจะมาที แล้วผมบอกเลยว่ากิจกรรมปาหิมะเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ใช้ฝีมือล้วนๆ ไอเทมเหรอคุณจะพลัง สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม ไม่รู้พอคุณมาเป็นเอสกิโมน้อยเนี่ย ทุกคนเท่าเทียมครับ คุณมีทั้งหมดสามชีวิตในการที่จะโดนหิมะปาใส่หน้าคุณเนี่ย นะครับ ไม่ว่าใครก็จะมีสามชีวิตเวลาเกิดมามันจะมีบาเรีย นะครับป้องกันประมาณหนึ่งวิ นะครับคุณจะเห็น stack ข้างขวาจอเนาะ คือเก็บหิมะเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันเก็บห้าก้อนนะครับและสูงสุดเนี่ยมันเก็บได้ทั้งหมดยี่สิบก้อน ในยี่สิบก้อนเนี่ย ถ้าเพื่อนเก็บ stack ครบยี่สิบเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีหิมะในมือยี่สิบก้อนแล้วก็สามารถรัว เรียกว่ารัวเลยนะครับ การ กดย้ำๆไปที่ปลาหิมะเนี่ยมันจะล็อกตัวใกล้สุดเนาะแต่มันจะไม่เป็นการปาดักเนาะ ถ้าจะปาดักเนี่ย นะครับ ต้องบังคับมือเอง เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยเห็นปะ ดาวหิมะสีสีฟ้าเนี่ยในวิดีโอเนี่ยผมยังเก็บไม่เป็นครับ ผมยังเก็บไม่เป็นผมคิดว่าเฮ้ย มันมีดาวทำไมวะ แล้วอ้าวคนอันดับหนึ่งก็จะขึ้นหัวนะครับกูจะรั่วครับตอนนี้อันดับหนึ่งครับ ไวท์ดอฟฟินครับ ตีผมล่วงไป กองกับพื้นครับเกโลครับโดนครับ เกโลโดนซุยครับ เลียเพลินโดนไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ เอ่อบนซ้ายเนาะแต้มของฉันก็คือเจ็ดตอนนี้ติดอันดับห้าก็คือคิวไปเจ็ดตัวครับ จริงครับจริงยังไงครับผมเหลืออีกสี่ก้อน สี่ก้อนปาไปครับจริงล่วงไปแล้วครับ คนที่เอาฟ็อกวันฟ็อกครับเก็บผมไปได้ แมวเป้ายังไงครับมีการปาดักครับ เรียบร้อยครับแมวเป้าลงไปนอนผมก็ลงไปนอน ในช่วงจังหวะเกิดมันจะมีบาเรียนปะ อ่ะแฟกผมตอนนี้ผมผมเรือบอลสองลูกครับต้องเก็บอีกห้า กูจะรั่วยังไงครับหนีไปไหนโดนดักเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สองครับ กูจะรั่วยังอันดับหนึ่งครับ จัดไป ล่วงกันไปครับ ดอฟฟินมังกี้ครับ ล่วงไปครับวันฟ็อกเก็บผมไปสองแล้วนะครับ สงสัย เขาเรียกว่าอะไร เล็งเลยครับ เล็งแม่นๆ รถถังฝั่งทนครับ จริงๆเนี่ยไอ้ดาวเนี่ยมันเก็บได้นะครับ การเก็บก็คือเดินเข้าไปแล้วก็เอานิ้วมือเนี่ยจิ้มไปที่ดาวนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ากดเก็บหิมะตรงดาวมันจะเก็บให้ เพราะผมเคยฟุกเก็บติดอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงครับ ความลับก็คือคุณเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วคุณก็จิ้มไปที่ดาว มันก็จะเก็บนะครับ ตัวอย่างเช่นดาวสีฟ้า มันจะมีดาวสีฟ้า ดาวสีแดง ดาวสีเหลือง มันก็จะเป็น skill แล้วกันนะครับ เป็น skill ต่างกันไป แต่ในวิดีโอเนี้ยผมแทบไม่ได้เก็บดาวเลยนะ ก็หิมะปลาสดสดครับ ปลาสดสดตอนนี้ผมอยู่ดับสี่แล้ว <laughs> ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกและของก็โอเคครับในการแลกเปลี่ยนเนาะ ก็มีเวลาทั้งแมตช์เนี่ยประมาณสิบนาทีเนาะ อันนี้ก็ตีกันไปครับบิ๊กฟาร์คครับ เด้งโดนผมครับ แมวเป้าโดนครับ วันฟ็อก อย่านะครับ นี่การล้างแค้น เอื้อโดนวันฟ็อกตัวที่สามครับ triple kill ไปครับ กูจะรั่วยังคงอันดับหนึ่งนะ แมนครับ แมน แมนล่วงไปครับ ก็สวัสดีแมนเทพนักสู้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมผมอยู่นะ อันเนี้ยผมผมเก็บไม่เป็นครับในวิดีโอเนี้ยผมผมเก็บไม่เป็นเนาะ ก็หลายๆคนก็ติดตามกันนะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ หลายๆคนก็ทวงคลิปครับ เกโรครับ เกโรยังไง อ้าว สักสิบเพลงไหม เกโรไปสวรรค์ครับ <laughs> แมนโดนครับ แมน เด้งยังไงเด้ง แมวเป้าครับ แมนไปอีกหนึ่งครับ แมน แมนบอกเดี๋ยวพี่รอรอรอบหน้า รอบนี้ผมผมยังไม่เข้ามือ โดนไปอีกหนึ่งครับ อ่านชื่อไม่ทันขออภัยครับ เลียเพลินยังไงครับ รถถังฝั่งทนไม่ยอมเดิน ผมเหลือลูกบอลอีกสี่เม็ดครับล่วงไปที่เรียบร้อยครับ แมนยังไงแมน โอ้โห แมวเป้า แมวเป้ายังไงครับ เราต้องเนี่ยครับ ถ้ายืนนิ่งเนี่ยโดนล็อกครับ แมวเป้าหวดไปนะครับ อาเชอร์ครับ อาเชอร์ อาเชอร์อีกหนึ่งครับ อาเชอร์ยังไงไม่ยอมเดินโดนเอาอาเชอร์เอาคืนครับ พลอยว่าไงครับ รถถัง รถถังไม่ยอมเดิน เลียเพลิน ผมเหลือสองเมตร ผมเหลือเม็ดเดียว เอ้ย ไม่ นารากะชื่ออะไรอ่านไม่ออก เลียเพลินยังไงครับ ล่วงไปครับ กูจะรั่วเนี่ยรั่วนี่เล่นเก่งนะ รั่วนี่อันดับหนึ่งครับ ตอนนี้สามดับบนก็กูจะรั่ววันฟ็อกแล้วก็ลักชูรี่นะ วันฟ็อกศูนย์เจ็ดแล้ว ลักชูรี่ศูนย์เจ็ดครับ รั่วศูนย์ห้านะ นัวจัดจัดครับ นัวจัดจัด กูรั่วแล้ว อะไรเนี่ยดอฟฟินอาร์เชอร์ยังไงครับอาร์เชอร์ ล่วงไปครับ ผมอยู่อันดับหกนู่นนะครับ อ้าวเนี่ยครับ บังเอิญเก็บได้ครับ คือถ้าเก็บสีแดงได้เนี่ยเราปาโดนครั้งหนึ่งมันจะยุบไปสองหลอดเลย เห็นปะ เห็นปะ อ้าวเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว จริงยังไงไม่รอดไม่รอด ผมน่าจะเก็บเป็นปะยุบไปสองหลอดเลยเห็นปะ เก็บสแต็กสีแดงมา นี่ double kill เป็นไง อยู่อันดับหกนะครับ ตอนนี้ชาร์จหิมะมียี่สิบก้อนครับ จัดไป จัดไปใส่นัวครับ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับ ลักชูรี่ขึ้นอันดับหนึ่งครับ ผมอยู่อันดับหกนู่นนะครับ ไกลจะจัดแมนจัดเอาคืนครับพลอยว่าไงครับ เก็บบอลหิมะฟ้านี่ก็จะแช่แข็งนะครับ แช่แข็งสโลอะไรก็ไม่รู้ครับ สีแดงนี่ดีครับ ปกติบอลปลาครั้งหนึ่งเนี่ยจะยุบไปหลอดหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือปลาครั้งยุบสองขีดครับ ไม่ใช่โควิดนะครับสองขีดอันนี้ แล้วก็ไม่ใช่การชั่งกิโลด้วยนะครับ ใครซื้อหมูสองขีดอันนี้คนละคนละขีดกันนะ แมนยังไงแมน จริงยังไงครับ อาเชอร์โอ้ยแย่อยู่ครับ ติดอันดับหกครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบหกวินาที ครับเกมยังไม่จบครับ เก็บน้ำเงินมา ปาไปครับ ปาไป มันมีโอกาสที่จะติดน้ำแข็งนะครับในบอลในดาวน้ำเงิน แต่ไม่แน่ใจว่าดาวสีเหลืองนะทำอะไรทำอะไรได้นะ ปังคุงป่ะครับ ปังคุงยังไง กูรั่วแล้ว กูรั่วแล้วเหมือนจะเล่น กูจะรั่วนะ เหมือนจะเล่นสองตัวนี่น่าจะปล่อย ปล่อยฟรีนะครับ เพราะมันออโต้ไม่ได้ต้องบังคับมือใช้ฝีมือล้วนๆเนี่ย กิจกรรมนี้ถือว่าแจ่มครับ แจ่มแมวและของแรกก็ดีด้วยนะครับ เลียเพลินโดนไปครับ พอยังไง ผมอยู่อันดับห้าครับ เกโลว่าไงครับ เกโล แมนโดนผมอีกแล้วนะ ตีตูดนะ แมนโดนตีตูดนะ เกโลกูจะรั่ว ลักชูรี่ในอันดับหนึ่งโอ้โห หกสิบแปดตัวครับ ไม่ธรรมดานะ อือหือ แมปก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ตั้งแต่บนบนสุดไปถึงล่างสุด จริงยังไง จริงยังไง กูรั่วแล้ว โดน อันนี้เขาเขาเล่นอีกตัวหนึ่งเนาะ เขาเล่นสองตัวนี้ก็เกโลเอาคืนครับ เอาเกโลมา มา ไป จบครับ ลักชูรี่อันดับหนึ่ง วันฟ็อกอันดับสอง และเกโลอันดับสาม กูจะรั่ว อันดับสี่ แล้วก็อาเชอร์อันดับห้า จปนอันดับหกครับผม สำหรับกิจกรรมที่ถือว่าโอเคครับ อันนี้ชื่นชม เนาะ เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความสนุก แล้วก็ได้ทั้งไอเทมเนาะ สำหรับกิจกรรมปาหิมะนะครับ มาทุกทุกวันนะ จำนวนหกวันด้วย ซึ่งเข้าใจว่ามันก็จะได้เนี่ยครับ แต้มหิมะเข้ามาแลกเนาะ แลกตั้งแต่กรอบรูปกรอบแชทนะครับ กิจกรรมหินแลกเปลี่ยนหินเพศ